อยู่กับคุณหมอกิตติชัยมงคลกุลนะคะนายแพทย์ชำนาญการกลุ่มศูนย์การแพทย์เฉพาะทางด้านโสตศอนาสิกโรงพยาบาลราชวิถีที่จะมาคุยกับคุณผู้ฟังตอบข้อสงสัยที่เป็นประเด็นกันอยู่เรื่องของกลิ่นไหม้ติดจมูกสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
โอ้ สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับคุณนพคุณนฤมลสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะต้องขอรบกวนคุณหมอนะครับในยามค่ำคืนแบบนี้มาอธิบายถึงเขาใช้คำว่าเป็นภาวะอาการใช่ไหมครับยังไม่ถึงกับขั้นเป็นโรคใช่ไหมครับคุณหมอครับ
อืม
ใช่ครับก็ครับก็ถ้าเกิดจริงๆแล้วเรื่องของภาวะที่มีการได้กลิ่นผิดปกตินะครับเราอาจจะต้องเข้าใจก่อนนิดนึงนะครับว่าเวลาร่างกายเราเนี่ยได้รับกลิ่นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมเท้าความสั้นๆนิด
ค่ะ อืม ค่ะดีค่ะคุณหมอคะ
ได้เลยครับได้เลยครับเชิญเลยครับคุณหมอครับ
ครับก็อันดับแรกเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะได้กลิ่นเนี่ยอาจจะต้องมีจุดกำเนิดของกลิ่นมาก่อนนะครับก็คือแหล่งกำเนิดของกลิ่นนะครับ
อืม
กลิ่นเหล่านี้ก็คือสารเคมีชนิดหนึ่งนะครับก็จะเข้าสู่จมูกของเรานะครับพอเข้าสู่จมูกของเราแล้วเนี่ยส่วนของการรับกลิ่นเนี่ยจะอยู่บริเวณของเพดานของจมูกนะครับก็บนบริเวณของเพดานของจมูกเนี่ยก็จะมีเยื่อบุแล้วก็มีเส้นประสาทที่เส้นประสาทเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนสายไฟนะครับพอสารเคมีที่มาจากแหล่งกำเนิดกลิ่นเนี่ยไปสัมผัสกับเยื่อบุแล้วก็จะส่งกระแสประสาทไปตามเส้นประสาทเหล่านี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปแปลผลที่สมองใหญ่ของเรานะครับสมองใหญ่ของเราก็เหมือน
ค่ะ
CPU ของคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับทำหน้าที่ประมวลผลแล้วก็บอกร่างกายเราว่ากลิ่นนี้คืออะไรนะครับ
ครับ
อันนี้คือกลไกปกติของการรับกลิ่นครับ
อืม
อืมมันอยู่ตรงเพดานเพราะฉะนั้นคุณหมอจะชี้ให้เห็นว่าไอ้ตรง
ครับ ใช่ครับ
ตุ่มคือมันเหมือนกับว่าถ้าลิ้นเนี่ยจะมีตุ่มรับรสถ้ากลิ่นเนี่ยจะมีเหมือนตุ่มรับกลิ่นเนี่ยก็อยู่ตรงเพดานของ
ครับก็คือจะเป็นเส้นประสาทที่วิ่งมาจากในสมองนะครับแต่ว่าเขาก็จะอยู่ส่วนบนของจมูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
เมื่อจะได้รับกลิ่นผิดปกติเนี่ยก็จะมี2ส่วนที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับหนึ่งก็คือมีโรคหรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในจมูกที่เรามองไม่เห็นนะครับมันเป็นแหล่งกำเนิดของกลิ่นเองเช่นกันแต่ว่าเป็นโรคที่ซ่อนอยู่ในตัวเราแต่เราไม่เห็นคนอื่นก็ไม่ได้กลิ่นเพราะว่ามันอยู่ในจมูกเราคนเดียวเท่านั้นอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอยู่ในจมูก อ๋อ ค่ะ
สองก็คือความผิดปกติที่เกิดจากบริเวณเส้นประสาทที่เหมือนเป็นสายไฟนำกระแสประสาทเนี่ยขึ้นไปแปลผลที่สมองถ้าสายไฟดีก็คือส่งกระแสประสาทไปได้หมดแต่ว่าสายไฟนี้ถ้ามันมีการชำรุดมันก็อาจจะส่งข้อความที่ผิดเพี้ยนขึ้นไปแปลผลที่สมองทำให้เราได้กลิ่นที่ผิดเพี้ยนไปหรือไม่ได้มีกลิ่นจริงๆแต่เราดันมีกระแสประสาทที่ส่งขึ้นไปแปลผลอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่ามีกลิ่นที่ผิดปกติมาหรือสาม ก็คือว่ามีความผิดปกติในตัวสมองใหญ่ของเราเองเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เกิดว่าไม่ได้มีอะไรส่งเข้ามาแต่ว่าสมองก็บอกร่างกายว่ามีกลิ่นเข้ามาที่ผิดปกติอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
มัน
เพราะฉะนั้น
อืม
ส่วนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็อาจจะมี3ส่วนนี้นะครับที่อาจจะมีความผิดปกติได้ครับ
อืมนั่นก็คือหนึ่งก็คือเกิดจากว่าตรง
ครับ
เส้นประสาทการแปลกลิ่นระหว่างทางอะนะคะระบบศูนย์ของเส้นประสาทของการรับกลิ่นนั้นผิดแล้วก็ส่วนของสมองใหญ่ที่แปลผลและอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดที่ตรงๆเลยคือตรงจมูกเรา
ครับ
อืม
อืมสามส่วนด้วยกัน
ครับหรืออาจจะมีโรคในจมูกที่ซ่อนอยู่ใช่ครับ
ครับ
อืม
ภาวะที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับคุณหมอเขามีชื่อเรียกไหมครับคุณหมอครับไอ้ที่แบบได้กลิ่น
อืม
แปลกๆกลิ่นประหลาดๆอยู่ตลอดเวลาเป็นกลิ่นไหม้หรือว่ากลิ่นอะไรยังไงอะครับคุณหมอฮะ
ส่วนมากเป็นกลิ่นไหม้ไหมคะ อืม
ครับถ้าเกิดจากว่าไม่มองดูแล้วสังเกตดูแล้วไม่มีแหล่งกำเนิดของกลิ่นแต่ว่าเราดันได้กลิ่นอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะเรียกว่าภาวะ
อืม
phantosmia ได้นะครับ
Phantosmia
อืม
phantosmia มันก็เป็นรากศัพท์มาจาก phantom อย่างเงี้ยครับก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้มีอะไรแต่ว่าเรามีอาการได้รับกลิ่นเข้ามาเองเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ก็เลยเรียกว่าภาวะ phantosmia
อ๋อแฟนโทสเมียค่ะ
อืม
ใช่ครับแต่จะยังไม่ถือว่าเป็นโรคนะครับเพราะว่าภาวะนี้ก็สามารถเจอในคนปกติได้นะครับถ้าจาก
อืม
งานศึกษาวิจัยที่เขาศึกษาวิจัยมาก็อาจจะมีประมาณ 5-6% ที่ เป็นคนปกติเลยแต่เกิดภาวะนี้ขึ้นมานะครับ
อืมภาวะเนี้ยมันจะเกิดกับเพศหญิงเพศชายหรือว่าจะอายุขนาดไหนได้
อืม บ่อยๆอะฮะ
ก็เกิดได้เหรอคะ
ครับถ้าจากที่มีข้อมูลศึกษากันมาในฝั่งตะวันตกนะครับก็จะเกิดในเพศหญิงมากกว่าเพศชายครับ
อืม อืม
ส่วนอายุเนี่ยก็เป็นได้ อาจจะตั้งแต่วัยกลางคนจนวัยที่อายุเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับส่วนมากเลยก็อาจจะมีรายงานมาตั้งแต่อายุ40ปี50ปีขึ้นไปประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าอายุน้อยๆหน่อยก็จะไม่ค่อยเจอครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ลักษณะของการที่เราจะได้รับ กลิ่นเนี่ยกลิ่นหลักๆที่เราจะเจอเนี่ยจะเป็นกลิ่นอะไรอะครับคุณหมอฮะ
กลิ่นเนี่ยสามารถเป็นได้หมดเลยครับ ก็คนไข้อาจจะมาเล่าให้ฟังได้ตั้งแต่ กลิ่นเป็นกลิ่นไหม้กลิ่น สารเคมีกลิ่นควันบุหรี่ครับแต่ว่า ข้อสำคัญคือมันจะต้องไม่มีแหล่งกำเนิดของกลิ่นเหล่านั้นนะครับถึงจะเรียกว่าเป็นภาวะ phantosmia
อืม
อืมคือจมูกของคนเราในการที่จะรับกลิ่นได้เนี่ยอย่างเช่นสมมติว่าบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่ามีคนสูบบุหรี่อยู่ ในบริเวณใกล้เคียงแต่บางคนบอกเอ๊ะจมูกเป็นอะไรทำไมเขาไม่ได้กลิ่นอย่างเงี้ยมันไกลใกล้ใกล้ไกลแค่ไหนอะคะคุณหมอคะ ที่เราจะได้กลิ่นคนมาตรฐาน คนธรรมดาทั่วไป
ตามปกติก็จริงๆแล้วมันไม่มีระยะที่เป็นระยะตายตัวนะครับเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่ากลิ่นก็คือสารเคมีชนิดหนึ่งที่มาสัมผัสกับเยื่อบุผิวแล้วทำให้เกิดกระแสประสาทส่งขึ้นไปแปลผลที่สมองนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสารเคมีเหล่านี้ก็อาจจะปลิวมาตามลมได้ถ้าอยู่ในบริเวณที่มีลมพัดลมเยอะอย่างเงี้ยครับสารเคมีเหล่านี้ก็เคลื่อนที่ได้ไกลกว่าในบริเวณที่ลมนิ่งหรือที่ที่ไม่มีลมอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
ก็มีหลายปัจจัยนะครับแล้วก็จมูกของเราก็ไม่เหมือนกันอีกเช่นกันนะครับเช่นว่าจมูกของคนที่มีโรคอยู่แล้วเช่นเป็นภูมิแพ้จมูกเนี้ยก็จมูกก็อาจจะมีการบวมอยู่ระดับหนึ่งเงี้ยนะครับปริมาณตัวสารเคมีของกลิ่นจะเข้าไปสู่เพดานของจมูกที่จะโดนกับเส้นประสาทรับกลิ่นเนี่ยก็อาจจะยากกว่าคนที่ไม่มีโรค จมูกปกติอะไรเงี้ยนะครับคนที่อายุเยอะขึ้นเส้นประสาทก็ไวน้อยกว่าคนที่อายุน้อยอย่างเงี้ยนะครับการได้กลิ่นของคนอายุเยอะก็จะไม่ดีเท่ากับคนที่อายุน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ อืม
ปัจจัยที่เกี่ยวกับการรับกลิ่นจึงมีค่อนข้างหลากหลายมากครับแล้วก็
ไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
อาจจะไม่สามารถวัดได้ครับว่า
อืมค่ะไม่ได้มีมาตรฐานบอกนะคะ
ต้อง ครับ
อืม คุณหมอครับอย่างอาการที่เราพอจะทราบแล้วว่าจะได้กลิ่นอะไรบ้างแล้วไอ้ สาเหตุ หลักๆเนี่ยคุณหมอฮะเราตอนเนี้ยเราพอจะมีการพิสูจน์ทราบได้บ้างไหมครับว่ามันเกิดขึ้น จากสาเหตุใดเป็นหลักหรือว่ามีเป็นอาการร่วมของโรคอะไรตางๆไหมครับคุณหมอฮะ
หรือได้รับมลพิษอะไรมาบ้างหรือไม่ อื่ม
ครับ โดยปัจจุบันนะครับสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะแฟนทอสเมียเนี่ยยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้นะครับแต่ว่าถ้า
อืม
มีความสัมพันธ์กับการมีโรคใดโรคหนึ่งอยู่ในร่างกายหรือเปล่าอันนี้อาจจะมีนะครับก็
เหรอคะอืม
บางครั้งเนี่ยภาวะแฟนทอสเมียอาจจะสัมพันธ์กับบางโรคนะครับเช่นอาจจะมีโรคซึมเศร้าอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า
หึ
อืม
เป็นโรคของจมูกและไซนัสที่พูดไปแล้วนะครับว่าก็คือ
ครับ
ค่ะ
โรคอยู่ในจมูกอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่เคยตรวจหรือว่าก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโรคหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของคนที่เป็นไมเกรนนะครับคนที่เป็นไมเกรนเนี่ยมีได้หลาย อาการนะครับเช่นบางคนอาจจะมี เห็นแสงผิดปกติอะไรนำมาก่อนที่จะมีอาการปวดหัวไมเกรนอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็อาจจะมีการได้กลิ่นที่ผิดปกตินำมาก่อนแล้วก็เป็นอาการไมเกรนตามมาอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเคยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของการที่
อืม
ได้รับการฉายแสงของบริเวณใบหน้าและศีรษะนะครับจากการเป็นมะเร็งหรืออะไรก็แล้วแต่ก็อาจจะมีผลต่อเส้นประสาทเกี่ยวกับการรับกลิ่นได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นภาวะหลักๆที่อาจจะต้องหาร่วมด้วยนะครับถ้า
อืม
ผู้ป่วยเล่าให้ฟังในเรื่องของว่ามีภาวะของการรับกลิ่นที่ผิดปกตินะครับ
อืม
อืม
มันอะไรก็ตามที่มาเกี่ยวโยงกับระบบประสาทนะคะไมเกรนก็ใช่นะคะแล้วก็การได้รับการรักษาโรค โรคทางจมูกทางไซนัสโอ้โหมันเชื่อมโยงกันไปถึงทำให้เราได้กลิ่นได้ เราไม่เคยคิดเลยนะว่า
อืม
ในระบบประสาทสัมผัสเรื่องกลิ่นเนี่ยแล้วเราจะสืบไปที่ต้นตอได้แล้วก็แก้ไขให้เขาหายได้ มีไหมคะคุณหมอคะ ไปเจอว่าอ๋อนี่เองเป็นสาเหตุอืม
ครับ ปกติแล้วถ้าอันดับแรกนะครับถ้ามีปัญหาในเรื่องของการได้กลิ่นเนี่ยปกติก็ต้องมาดูอีกครับว่าภาวะนี้มันเป็นภาวะที่เป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวหรือมันเป็นเรื้อรังมานานแล้วอย่างเงี้ยนะครับแต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยคนไข้ก็มักจะมีอาการมาระดับหนึ่งเป็นมาเรื่อยๆถึงจะเริ่มปรึกษาแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยเมื่อคนไข้มาปรึกษาแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาสาเหตุก่อนนะครับเพราะว่าก่อนที่จะบอกว่าเป็นภาวะแฟนทอสเมียเราก็ต้องหาดูก่อนเหมือนที่บอกนะครับเช่นว่าถ้ามาตรวจกับหมอหูคอจมูกนะครับก็เขาก็จะมีการส่องกล้องไปในจมูกนะครับเพราะฉะนั้นโรคในจมูกและไซนัสเนี่ยเราก็อาจจะดูได้
อ๋อ ค่ะ
เห็นชัดหมดแล้วล่ะครับว่ามีหรือไม่มีอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีเราก็รักษาโรคที่เป็นต้นเหตุก่อนนะครับ
อืม
อืม
เช่นว่าถ้าคนไข้มีไซนัสอักเสบเราก็อาจจะรักษาไซนัสอักเสบนั้นก่อนแล้วลองดูว่าเรื่องของการรับกลิ่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับดีขึ้นหรือไม่นะครับก่อนที่จะไปหาสาเหตุอื่นนะครับ
อืม
ส่วน
อืม
โรคอื่นๆก็เหมือนที่ได้กล่าวไปนะครับว่าก็ลองหาสาเหตุตามที่เล่าไปนะครับเช่นว่า
อืม
คนไข้มีประวัติสัมพันธ์กับไมเกรนไหมมีโรคซึมเศร้าซ่อนอยู่หรือเปล่ามีประวัติเรื่องของการฉายแสงหรือเปล่านะครับถ้าหาทั้งหมดแล้วก็ไม่มีสาเหตุอะไรเลยก็เป็นภาวะแฟนทอสเมียที่ไม่มีสาเหตุได้นะครับอย่างที่เล่าไป
อืม
อืมเป็นไปได้
ว่าก็เจอได้ ปกตินะครับ
อืม แล้ว
ครับ 5% ครับ
ครับ
อืม
อย่างภาวะ phantosmia เนี่ย ถ้าจะรักษาอย่างในกรณีที่ไม่มีโรคอื่นๆร่วมอยู่ด้วยเนี่ย เราจะต้องรักษายังไงครับคุณหมอครับ
ต้องดูว่าอาการเป็นมากแค่ไหนนะครับหลักๆเลยเนี่ยถ้าอาการเป็นไม่ได้มากส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการลองฝึกนะครับปกติก็จะมีโปรแกรมการฝึกเหมือนกับโปรแกรมสมองใหม่อย่างเงี้ยนะครับก็คือให้ดมกลิ่นชนิดต่างๆแล้วก็บอกสมองไปว่ากลิ่นอันนี้เป็นกลิ่นอะไรกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนโปรแกรมสมองไปแต่ว่าในบางครั้ง
อ๋อ
ก็ไม่หายอยู่ดีเป็นเยอะอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเรื่องของการผ่าตัด เกี่ยวกับการผ่าตัดบริเวณเส้นประสาทเนี้ยนะครับก็คือ เหมือนที่เล่าว่าเส้นประสาทนี้อาจจะทำงานผิดปกติทำให้ส่งกระแสประสาทไปแปรผลที่สมองผิดปกติไปการผ่าตัดก็คือไปผ่าตัดทำให้เส้นประสาทเนี้ยไม่ส่งกระแสประสาทขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะผ่าตัด เอาเส้นประสาทนี้ออกหรือใช้สารเคมีไปจี้ให้เส้นประสาทเนี้ย ทำงานได้น้อยลงอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็อาจจะช่วยในเรื่องของการที่มีกระแสประสาทขึ้นไปแปรผลที่สมองผิดพลาดไปได้นะครับแต่ถ้าเป็นความผิดปกติที่สมองใหญ่
อืม
ตัวสมองใหญ่เองเลยอันนี้ก็อาจจะรักษาได้ยากหรือไม่มีทางรักษานะครับ
อืมโอกาสในการที่จะ ถ้าอยู่ในกรณีที่รักษาได้ มันจะสามารถหายขาดไหมครับคุณหมอครับหรือว่ามันได้แค่บางส่วนแล้วก็มันมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำอีกอะฮะคุณหมอ
เนื่องจากตัวโรคเองเป็นโรคที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับเพราะฉะนั้นจึงโอกาสที่จะตอบว่ารักษาสำเร็จ 100% เนี่ยอาจจะไม่มีใครกล้าการันตีอย่างนั้นนะครับแล้วก็
อืม
เป็นแล้วเป็นใหม่ได้ไหมก็เช่นกันครับคำตอบก็คือมันไม่ทราบสาเหตุนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นได้หมดทุกโอกาสเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีเปอร์เซ็นต์ในส่วนนี้
อืม เออน่าสนใจตรงที่คุณหมอบอกว่าลักษณะการรักษาด้วยการ ฝึก ฝึกดมให้รับทราบกลิ่นนี้ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนเรานี่สามารถที่จะคือกลิ่นเนี่ยบอกอะไรไปถึงเรื่องของ ความรู้สึก ในที่เราอาจจะยึดติดอยู่กับกลิ่นนี้ว่าต้องเป็น ลักษณะสิ่งของแบบนี้ฝึกได้ยังไงคะคุณหมอคะ
ปกติก็การฝึกเนี่ยครับปกติแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่เป็นกลิ่นเฉพาะเหมือนกับว่าเราจะมีของที่เป็นกลิ่นที่มีกลิ่นเฉพาะแล้วเราก็จะใช้ตัวนั้นนะครับในการทดสอบเหมือนกับว่าเราดมกลิ่นนี้แล้วเราก็บอกว่ามันก็คือกลิ่นนี้ก็คือบอกตัวเองนั่นแหละครับแล้วทำทุกวันทุกวันไป
อืม อ๋อทำทุกวันเออ
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีโปรแกรมที่เป็นเฉพาะอยู่นะครับอันนี้เป็นในเรื่องของการรักษาที่เฉพาะขึ้นมานะครับ
อืม
เพราะว่าในภาวะของ phantosmia เนี่ยที่คุณหมอบอกมาจาก phantom รากศัพท์เนี่ยมันก็เหมือนอาการที่แบบ เหมือนเราคิดอะนะคะ
อืม
มันเป็นความประมวลผลของเราอะ
เออเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาท
อย่างที่ตัวเองเนี่ยยังเคยว่าได้กลิ่นไหม้เนี่ยเหมือนเป็นคนที่จมูกไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะได้กลิ่นคือจะไม่ชอบกับความรู้สึกของการ
ได้กลิ่นอะไรแบบนั้นใช่ไหมอืม
กลิ่นควัน กลิ่นมลพิษคือก่อนหน้าที่เราจะที่จะใช้แมสกันอย่างเต็มที่ในยุคนี้เนี่ยจะเป็นคนที่จะมีผ้าที่คอยปิดจมูกอยู่
อืมอืมอืม
<laughs> เหมือนเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งคือควันรถถ้อยเสียอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอคะ
อืม อ๋อเป็นจะคนจมูกไวว่าอย่างนั้นใช่ไหม
เอ อเป็นคนจมูกไวแต่ก็หายได้แล้ว
คุณหมอ อืมอันนี้คือหายยังไงครับพี่นกครับ
มันเหมือนคุณหมอบอกคือมันก็ไม่ได้มีสาเหตุแล้วมันก็เป็นอยู่ช่วงหนึ่งแล้วเราเหมือนกับเราเป็นหวัดหรือเราอะไรอาจจะเป็นภูมิแพ้จมูกอย่างที่คุณหมอบอกด้วย
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งได้เหมือนกันใช่ไหมครับคุณหมอครับ
จะจาม บ่อย
ครับก็จริงๆถ้าอันดับแรกก็อย่างที่เล่าไปนะครับต้องหาสาเหตุของโรคจมูกและไซนัสก่อนนะครับมันเป็นสาเหตุที่อาจจะเจอได้ในคนทั่วๆไปได้ค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
อืม
อืม
เนื่องจากว่าในจมูกเราเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่อาจจะตรวจได้ยากนิดนึงนะครับ
ค่ะ
มองไม่เห็นแล้วคนอื่นก็ไม่เห็นกับเราด้วยอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยอาจจะเป็นพื้นที่ที่อาจจะต้องเจอหมอเฉพาะทางถึงจะตรวจเห็นอย่างเงี้ยนะครับ
อื
อืมเหมือนเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรสักนิดหนึ่ง
ม อืม คุณหมอครับอาการแฟนโทสเมียถ้าเราปล่อยไว้โดยที่ไม่รักษาก็คิดว่าน่าจะหายไปเองเนี่ยถ้ามันปล่อยไว้เนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะขยับขยายความรุนแรงหรือว่าความอันตรายเพิ่มมากขึ้นได้บ้างไหมฮะ
ปกติแล้วถ้าเป็นแค่ phantosmia โดยที่มันไม่มีสาเหตุของโรคอื่นซ่อนอยู่เลยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้ามีปัญหาของโรคอื่นซ่อนอยู่มันก็คงจะเป็นปัญหาจากตัวโรคที่ซ่อนอยู่เหล่านั้นนะครับ
อืม อ๋อโรคนั้นจะออกมาใช่ไหมคะอืม
ก็โรคนั้นก็เป็นไปตามความรุนแรงของโรคเหล่านั้นนะครับ
อืมก็แสดงว่า คือถ้าปล่อยไว้เนี่ยคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็อาจจะเกิดขึ้นจากแค่ความรำคาญความรู้สึกไม่ชอบใจในกลิ่นเหล่านั้นมากกว่าใช่ไหมครับคุณหมอครับแต่ว่าถ้า
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผลด้านจิตใจนี่แหละครับเพราะว่า
อืมรำคาญ
ก็คือหนึ่งในประสาทรับความประสาทสัมผัสของเราอะนะครับการที่ประสาทสัมผัสหนึ่งผิดเพี้ยนไปก็จะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคนคนนั้นนะครับ แล้วก็ในด้านจิตใจก็อาจจะเยอะหน่อยครับ
อันนี้ถามประเด็นที่ใกล้เคียงกับเรื่องของภาวะที่ได้กลิ่นที่เราไม่พึงประสงค์กลิ่นไหม้เนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยที่ติด กับอาการที่จะต้อง หยิบยาดมขึ้นมาสูดนะคะก็จะพบว่าสูดฮืดเข้าไปเพื่อที่จะให้ หายใจสะดวกหรือว่าโล่งเนี่ยก็มีข้อ ชี้ออกมาว่าเขาจะติดยาดมประเภทนั้นแล้วก็หายใจธรรมดาเนี่ยก็จะไม่ค่อยแบบหายใจไม่เต็มที่ได้อย่างเงี้ยมันมี ข้อดีข้อเสียยังไงคะคุณหมอการสูดยาดมให้โล่งจมูกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ จริงๆแล้วการสูดของยาดมเนี่ยอาจจะอีกอาจจะเป็นอีกการใช้ประสาทสัมผัสอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า
อ๋อ
ยาดมเนี่ยมันจะเป็นพวกเมนทอลเป็นอะไรเงี้ยครับมันจะกระตุ้นเส้นประสาทอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับอาจจะไม่ใช่แค่เส้นประสาทรับกลิ่นนะครับ
อืม อ๋อ
แล้วการที่เขาติดเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของความพึงพอใจนะครับอันนั้นอาจจะ
อ๋อเป็นความพอใจอยากได้กลิ่นหอมนั้นนะคะ
ประเด็นหนึ่ง ครับแล้วมันก็จะเย็นนะครับการเย็นเนี่ยมันก็เป็นอีกประสาทสัมผัสหนึ่งที่ไม่ได้เป็นผ่านเส้นประสาทรับกลิ่นนะครับคนละเส้นประสาทกัน
เหมือนต้องตั้งใจสูดดมอย่างนั้นเลยเหรอคะ อีกส่วนหนึ่ง
อ๋อก็ไม่หรอกครับการที่เราพึงพอใจต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็เหมือนกับการพึงพอใจของสิ่งอื่นๆนะครับเขาก็ยาดมมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ตอบสนองความพอใจของเขาอย่างนี้นะครับ มันก็เลย
อืม
นะครับ
อืม
ไม่เกี่ยวกับระบบหายใจระบบที่ประสาทจะบางคนบอกว่าโอ๊ยประสาทจะ แย่แล้วนะถ้าไม่มียาดมคุณจะหายใจเองไม่คล่องอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่หรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกดีจากการที่มันเย็นจากเส้นประสาทอีกอันหนึ่งนะครับหนึ่งเข้ามันเป็น
อ่า อ๋อเขาติดเฉยๆอื มก็คือไม่มีอันตรายนะคะ
กระตุ้นเส้น ครับ
อืม
สูดดมยาดมไปได้อืม
คุณหมอผมถามเป็นความรู้นิดนึงครับสมมุติถ้าอย่างในกรณีคนที่เขาติดโควิดไปแล้วเขาอาการลองโควิดเนี่ย
อืม เกิดจากตรงนี้ได้ไหม
มันมีโอกาสที่จะลักษณะเป็น phantosmia ได้บ้างไหมครับคุณหมอครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเส้นประสาทรับกลิ่นเนี่ยนะครับจริงๆอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นโควิดนะครับเป็นหวัดเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไวรัสที่ติดเกี่ยวกับทางเดินหายใจเนี่ยนะครับหลังจากติดไวรัสแล้วหายเนี่ยในบางคนที่เป็นผู้ป่วยนะครับก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการรับกลิ่นได้นะครับ หนึ่งในทฤษฎีที่เขาคิดถึงก็คือมันเป็นผลจากการติดไวรัสเหล่านี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โควิดเป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสเกิดได้แน่นอนครับไม่จำเป็นต้องเป็นโควิดก็ได้ครับเป็นหวัดก็บางคนก็หลังจากเป็นหวัดก็ไม่ได้กลิ่นก็ได้ครับ
อืม
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหม
เพราะฉะนั้นถ้ามีกลิ่นอะไรที่รู้สึกว่าเราได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลานะคนอื่นไม่ได้แล้วมันก็ไม่ได้มีแหล่งที่มาของกลิ่นนั้นที่มันน่าจะทำให้เราได้รู้สึกได้เนี่ย
ไม่พึงประสงค์
ถ้ามันรำคาญนะคะส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างที่คุณหมอบอกก็ไปพบแพทย์ไปปรึกษาแต่บางครั้งมันก็ ปล่อยมันไปหรือเราอาจจะไปดม สิ่งอื่นให้มันหอมแทนเช่นยาดมหรืออะไรอย่างนี้แล้วเราก็ไม่รู้สึก ว่าเราจะโดนอาการนี้มารบกวนก็ปล่อยมันไปก็หายได้เองนะคะนั่นก็คือภาวะแฟนโทสเมีย
อืม อืม
อืม
เออก็อยากจะให้คุณหมอทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งครับว่าถ้าใครที่มีภาวะอาการที่จมูกได้กลิ่นแปลกๆกลิ่นที่
อืม
ไม่สามารถที่จะไปหาที่มาของกลิ่นได้เนี่ยควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงแนะนำยังไงควรจะต้องไปพบแพทย์เลยไหมหรือว่าจะต้องทำยังไงดีครับคุณหมอครับ
ครับก็ถ้า จริงๆแล้วก็ควรแนะนำให้ไปพบแพทย์ก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการตรวจร่างกายกับการซักประวัติก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับก่อนที่จะวินิจฉัยนะครับว่าเป็นภาวะไหน
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราเจอสาเหตุแล้วเรารักษาสาเหตุที่เป็นต้นเหตุได้เนี่ยนะครับ ก็จริงๆแล้วผู้ป่วยก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับถ้าโดยส่วนตัวผมแนะนำว่าก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปพยายาม ซื้อยาหรือก็ตามคำกล่าวในโซเชียลใดๆก็แล้วแต่นะครับการตรวจร่างกายน่าจะช่วยให้สามารถหาต้นเหตุได้ก่อนนะครับก่อนที่จะโทษว่าเป็นภาวะนี้จริงหรือเปล่านะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อต้องไปดูหาคุณหมอให้ คุณหมอซักประวัติก่อนนะคะดีไม่ดีเดี๋ยวเราเป็นอาการเกี่ยวกับ
เอออาจจะมีอาการอย่างอื่นเข้ามาใช่ไหม
โรคไซนัสนะคะเคยมี เรื่องของไมเกรนเรื่องของอาการซึมเศร้า
อืมเข้ามานะครับผมโอเควันนี้ก็ถือว่าเราได้รู้จักกับ
อืม
ภาวะอีกหนึ่งภาวะอาการหนึ่งที่
แฟนโทสเมีย
หลายคนอาจจะ เคยมีอาการแต่ว่าอาจจะไม่ทราบก็ได้นะครับวันนี้ก็ได้คุณหมอเนี่ยมาไขข้อข้องใจแล้วว่าไอ้ภาวะลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในค่ำคืนวันนี้นะครับคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ ภาวะ